เดียวกันค่ะในระดับนโยบายรองหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงเองก็มีการหารือกับเอกอัครราชทูตลาวประจำประเทศไทย เป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศด้วย ส่วนการประชุมฝ่ายความมั่นคงนะคะก็ได้มีการกำหนดยุทธศาสตร์ การสร้างความเชื่อมั่นฟื้นฟูภาพลักษณ์ของประเทศต่อนานาชาติ ซึ่งพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองหัวหน้าคสช.และหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงนะคะเป็นประธานการประชุม การจัดทำยุทธศาสตร์การดำเนินงานด้านการต่างประเทศ โดยมีผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศ เข้าร่วมประชุมเพื่อกำหนดยุทธศาสตร์ การเสริมสร้างความเชื่อมั่นและการฟื้นฟูภาพลักษณ์ของประเทศไทย ในเวทีต่างประเทศ อาทิการเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้เป็นที่ชื่นชมของต่างประเทศ การประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง และความเชื่อมั่นให้กับต่างประเทศ การเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทย การส่งเสริมการท่องเที่ยวและการลงทุน ตลอดจนการเสริมสร้างภาพลักษณ์ การประชาสัมพันธ์ด้านสิทธิมนุษยชน การแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวและการค้ามนุษย์ นอกจากนี้พลเอกธนศักดิ์ก็ได้ให้การต้อนรับนายหลีบุญค้ำเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทย มีการหารือค่ะถึงการสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างสองประเทศ ติดตามสถานการณ์ในประเทศไทย และลาวมีความเข้าใจเป็นอย่างดี เชื่อมั่นในโรดแมปของคสช.ซึ่งทางการลาวเองนะคะก็ยังคงนโยบายความสัมพันธ์และความร่วมมือกับไทยเช่นเดิม รวมถึงความร่วมมือระหว่างกองทัพ ซึ่งหัวหน้าคสช.ได้ให้ความร่วมมือและความช่วยเหลือแก่ลาวมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการให้ความช่วยเหลือกรณีเครื่องบินสายการบินลาวตก นอกจากนี้ค่ะก็ได้ขอให้ไทยสนับสนุนการก่อสร้างเส้นทางและสะพาน เพื่อเชื่อมโยงระหว่างกัน รวมถึงการค้าขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร การส่งเสริมผ่านแดนนะคะที่เป็นเรื่องของสินค้าผ่านแดนมายังประเทศไทย การเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน นอกจากนี้เอกอัครราชทูตลาวยังแสดงความซาบซึ้งต่อพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ได้พระราชทานโครงการเพื่อสร้างบุคลากรทางการแพทย์ให้กับลาวเป็นจำนวนมาก